ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่พลังงานหลักมาหนึ่งใบค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีเรื่องมีราวกันแหละนะ น่าจะมีอะไรน้อยใจกันอยู่นะคะนะ อาจจะเป็นเขาน้อยใจเราหรือไม่เราก็อาจจะน้อยใจเขานะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ มีไพ่แฮงแมนค่ะอืมนะน่าจะมีปัญหาสะสมนะคะ ปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังมานานนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ เออทำให้เราคิดเยอะคิดมากแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่หกดาบค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แล้วมันคาราคาซังมานาน เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวมาแบบนี้นะคะ เออ แล้วตัวเราเนี่ยก็ไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เพราะเวลาเขามาเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึก เออ ตื่นเต้น ใจมันฟูอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยยังคาคาอยู่เนาะ คาราคาซังกับเขาอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก็ได้นะคะ อืม เขาอาจจะไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้สักอย่างนึงนะคะ เอ่อ สร้างเหตุการณ์อะไรสักอย่างนึง แล้วเอ่อ คุณถามเขาเนี่ย เขาก็อาจจะมีบ่ายเบี่ยงเนาะ เออ ตอบไม่ตรงนะคะ แล้วเรายังค้างคาใจอยู่อะ เออ ไอ้เรื่องนั้นยังค้างคาใจอยู่นะคะ ไม่ได้คำตอบสักที ไม่เคยได้รับความกระจ่างแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเรื่องค้างคาใจเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มันก็ทำให้เราน้อยใจนะ เราก็รู้สึกเหมือนเฮ้ย ทำไมเราวิ่งตามความรักแบบนี้ ทำไมมันเหนื่อยจังเลย อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ ด้วยความที่ คุณเป็นคนธาตุน้ำเนอะธาตุน้ำก็จะมีความแบบขี้น้อยใจ คิดเยอะคิดมาก มีความเซนซิทีฟ รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพอเขามีเรื่องปิดบังอะไรหรือว่าผิดแปลกไปเนี่ย ตัวเราเนี่ยอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากแล้วนะคะ มันคิดไปก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ สงสัยระแวงไปหมดเลย สงสัยใครรู้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่สามถ้วยนะคะ โอ้ นะ ไหนๆก็ออกมาละ Queen of Pentacles นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ถ้าคุยอยู่กับคนที่เป็นธาตุนี้นะคะ เออ ก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ค่ะ เออ ทำให้เราคิดเยอะคิดมากเนาะ เออเหมือนเขาอาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ มีความฟอร์มนะ มีอีโก้เยอะ ต้องให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เข้าหานะคะ แต่พอเราเข้าหาบ่อยๆอ่ะ เราก็รู้สึกเหนื่อยไง เออ เหมือนกำลังวิ่งตามอยู่เลยนะคะ เนี่ย อืม เป็นไพ่รู้สึกเหนื่อย เหมือนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เหมือนเราขอความรักอะ ทั้งที่เป็นแฟนกัน เป็นคนคุยกัน ไม่จำเป็นต้องขอเนาะ เออ มันก็ต้องรักกันอยู่แล้ว แต่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่า เหมือนเราต้องไปแบบ เอ้ย อ้อนวอน เธอมองฉันหน่อย เธอ เออ ใส่ใจฉันหน่อย อะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความที่เรานอยไปเองก็ได้นะคะ เออ คิดเยอะคิดมากไปเองก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อืม ไพ่บอกว่าให้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเยอะๆหน่อยนะคะ บางทีตัว ตัวเราอะไปติดกับเขามากเกินไปนะ เข้าสังคมบ้าง ออกจากบ้านบ้างนะคะ เออ ไปหาความรื่นเริงบ้างนะคะ อืม นะ หรือกลับมาโฟกัสดูแลจิตใจตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ นี่ไพ่ เอ่อ เพิ่ม skill นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ เราคาดหวังอะไรหลายอย่างไว้เยอะค่ะ อืม คาดหวังแล้วบางทีมันไม่ได้ตามหวังมันก็เจ็บใจเนาะ น้อยใจนะคะ ดังนั้นก็เอาแค่ช่วงนี้ ช่วงปัจจุบันนะคะ เออ เธอกับฉันกำลังทำอะไรกันอยู่ไปดินเนอร์กันก็โฟกัสที่ดินเนอร์นะคะ เออ สร้างบรรยากาศ เพิ่มความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ แปดถ้วยนะคะ น้อยใจจนอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้เลยเหรอคะ <laughs> เออ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ ด้วยปัญหาที่มันคาราคาซัง ปัญหาที่มัน เอ่อ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ก็เลยอาจจะต้องแบบเดินออกกัน ออกจากกันนะคะ อืม เอ่อ อาจจะมีปัญหานี้ด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ ติดเพื่อน ใครสักคนหนึ่งติดเพื่อน ไม่มีเวลาให้กันนะคะ เออ แทนที่จะแบบติดงานใช่ไหม เออ ไม่ ไม่ติดงาน ติดเพื่อน อาจจะเป็นเขาก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ สิ่งที่กวางพูดไปมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ กวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ มีความมั่นคงเนาะ มั่นคงเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้ค่อนข้าง stable แล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อเขาคนนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นคงเท่ากับตัวคุณก็ได้นะคะทำให้คุณอาจจะมีความเป็นห่วงเขาว่า เธอไม่คิดถึงอนาคตหรอ เธอจะมองแค่ตัวเองอย่างเดียวหรออะไรแบบนี้นะคะว่าคิดว่าคนคนนี้นะโฟกัสอยู่กับเรื่องราวของตัวเองอะ่ะ อืม ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องราวของคุณสักเท่าไหร่นะคะอ่ะ วางขอดูอีกหนึ่งใบนะคะอ่ะใบจบอีกหนึ่งใบ สิบเหรียญค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะ ก็เหมือนคู่รักทั่วไปเนอะ ก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างลิ้นกับฟันนะคะ แต่มีปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไปนะ ดูไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่ของครอบครัว มีความสุขเนอะ เอ่อ ไม่คุณก็เขานะคะ ยังคงมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ เออ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ว่า เออ เรายังอยากที่จะมีครอบครัวอยู่ ยังอยากที่จะรักษาสถานภาพระหว่างคุณกับเขาไว้อยู่นะคะ ยังอยากเจอหน้าเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่แบบนี้นะคะ เออ ถึงแม้จะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย ก็พยายามที่จะจัดการกับความรู้สึกนั้น แล้วก็ move on จากความรู้สึกนั้นไปนะคะ อืม นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าทิศทางความรักจะเป็นยังไงต่อไปเนอะ หรือว่าให้ไพ่แนะนำนะคะ เออ ไพ่อยากบอกอะไรก็ให้ไพ่บอกมานะคะ อ่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะ เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็เป็นคนกลุ่มใหญ่ๆเนาะนะ แล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เอาแต่เรื่องมาจิ๊กซอว์เอา มาประติดประต่อเอานะคะ นะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ความแม่นยำกวางก็แนะนำไปดูส่วนตัวนะคะ ขอชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา ถ้าวันเดือนปีเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ทิศทางความรักนะคะ หรือว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ห้าถ้วยนะคะ อืม สังเกตกวางให้ให้ดูจากรูปนะคะ นะ จะได้เข้าใจมากขึ้น เอ่อ ตัวเราเนี่ยเหมือนกับโฟกัสในสิ่งที่มันเสียไปแล้ว น้ำที่มันหกไปแล้วเนี่ย คือความรู้สึกที่มันเสียไป เราโฟกัสแต่เรื่องแบบนี้ค่ะ อืม โฟกัสแต่เรื่องอดีตที่มันทำให้เราเจ็บปวดฝังใจ เอ่อ โฟกัสกับคำพูดของเขาที่เคยพูดไปแล้วเมื่อสามเดือนก่อนนะคะ เออ เนี่ยเราโฟกัสแต่เรื่องแบบนี้ บางทีเราอาจจะต้องปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางเรื่องเหล่านั้นลงไป แล้วก็โฟกัส อะไรเอ่ย โฟกัสปัจจุบันนะคะ โฟกัสความรู้สึกณตอนนี้นะคะ ถ้าณตอนนี้ความรู้สึกของคุณแบบมันโดนบั่นทอนเนี่ย เราก็พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความรู้สึกมันเพิ่มพูนกลับมา ให้ความรู้สึกมันมีคำว่ารักมากขึ้นเนาะ อาจจะคุยกัน เอออาจจะพูดคุยกันอ่ะเธอมานั่งจับเข่าคุยกับฉันเลย มีอะไรงอนอะไรบอกมา เอออะไรแบบนี้นะคะนะหรือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นคนขี้วีนขี้โมโห น้อยใจเก่งดราม่าเยอะ อ่ะเราก็ต้องลดน้อยลงหน่อยเพื่อพัฒนาความรู้สึกพัฒนาความรู้สึกในปัจจุบันให้มันเพิ่มขึ้น นึกภาพตามออกเนอะเออนะคะ เอาเป็นว่าปล่อยวางแล้วกันนะคะ เรื่องราวอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านเห็นไหมขึ้นมาใบต่อมาค่ะไพ่ปฏิปต่อเรื่องราวได้ดีค่ะ หนึ่งถ้วย เออปล่อยวางเรื่องราวเดิมๆแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่นะคะนะเริ่มต้นใหม่อืมคนโสดคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอยากที่จะมีคนใหม่ๆ เราต้องปล่อยวางความรู้สึกเดิมๆค่ะ ความรู้สึกที่เราเคยเสียใจนะคุณอาจจะเลิกกับคนนั้นมา สามสี่ ปี ห้า ปีละ เออแต่ความรู้สึกคุณยังรู้สึกเหมือนแบบมันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย งั้นไปต่อไม่ได้แน่นอน มีใครไม่ได้แน่นอนนะคะเออเราก็ต้องปรับความรู้สึกเรานะลบล้างความรู้สึกเราเพื่อที่จะ move on อย่างเต็มที่เอออย่างเต็มพลังเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะคะอืม King of Pentacles ค่ะ เมื่อกี้ไพ่ขึ้นมาก่อนหน้านี้จำได้ไหมเอ่ย Queen of Pentacles แล้วก็ตามด้วย King of Pentacles ซึ่งมันเป็นไพ่คู่กัน คุณกับเขาลักษณะนิสัยคล้ายๆกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ธาตุอะไร เออเขาอาจจะเป็นธาตุอื่นก็ได้นะ แต่ก็จะมีนิสัยบางอย่างที่มันคล้ายๆกัน ที่คอยแบบงัดกันตลอดนะคะอืม <laughs> เขาอาจจะเป็นคนดราม่าเหมือนคุณก็ได้นะคะ งอนกันไปงอนกันมา อ้าว ไม่มีใครง้อใครเลยเนาะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ อืม ความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังคงไปได้นะ เออ เราต้องไม่อยากคิด คือ คือแปดเหรียญคือหมายถึงว่า คือเราต้องทำชีวิตประจำวันของเราไปเรื่อยๆอะ ไม่ต้องไปพะวงอะไรมากมายนะคะอืมทำชีวิตประจำวันของเราให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด self love มากๆนะคะ เออ ต่อมาค่ะ justice ค่ะ อืม เออ บางทีอ่ะตัวคุณมีความน้อยใจเนอะ น้อยใจว่าเขาไม่แคร์คุณ อืม แต่เราอย่าลืมมองในมุมเขาด้วยนะ มองในมุมเขามองหลายๆมุมค่ะ เออ มองในหลายมุม บางทีสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่แฟร์กับตัวเขาก็ได้ นะคะ เออ เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆนะคะ ขอดูต่อหน่อยค่ะ อืม จะดีขึ้นไหมปรับปรุงแล้วเนี่ยนะคะ รู้ถึงทางแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ เก้าเหรียญค่ะ อืม มีความสุขมากขึ้นนะคะ Emperor ค่ะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ อืม Magician ค่ะ นอกจากมีความสุขมากขึ้นแล้วเนี่ย ยังคงทำชีวิตประจำวันของเราได้ดีมากขึ้นด้วย แต่ก่อนก่อนหน้าเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย โลกมันถล่มทลายหมดเลย ความรักไม่ดี ก็ไม่อยากไปทำงานเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรที่มันกระชุ่มกระชวยเลยใช่ไหมคะ เออ เมื่อพอมันเริ่มต้นใหม่ มันรีเซ็ตระบบใหม่เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น รู้สึกอยากจะไปทำงาน รู้สึกอยากที่จะตื่นขึ้นมา เอ่อ อีกวันนึงอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ กวางคิดว่าคุณรู้อยู่แล้ว <laughs> เออ นะ เหมือนเวลาตอนที่เราแบบว่าจีบกับแฟนใหม่ๆเนอะ โอ้ย โลกทั้งใบเป็นสีชมพู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กดโทรศัพท์ ยิ้มอยู่คนเดียวเนาะ พอเวลามีเรื่องทะเลาะกันเป็นไงเอ่ย โอ้โห มันฟ้าผ่า ทำไมโลกจะถล่มทลายอะไรขนาดนี้ใช่ไหมคะ เออ นั้นเราก็ดึงความรู้สึกที่กดมือถือไปยิ้มไปแล้วกัน ดึงกลับมานะคะ อ่ะ ว่าขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่หกเหรียญค่ะ อืม ยังอยากพูดคุยอยากดูแลนะจ๊ะ เอ่อ เก้าไม้ค่ะ เดวิลค่ะ อืม คนนี้น่าจะจินตนาการอยู่ตลอดเวลาว่า <laughs> จินตนาการถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ เออ ถ้าทะเลาะกันอยู่ เขาก็คิดถึงคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เอ่อ ไพ่เดวิลมันเป็นไพ่ที่ยึดติดกันอยู่ มีพันธนาการกันอยู่นะ เออ ไม่สามารถที่จะออกจากกันได้ เออ แต่ว่าเวลาที่มีเรื่องแบบทะเลาะกันเนี่ย ก็รู้นะ ต่างคนต่างรู้ว่าตัวเองผิด ต่างรู้ต่างว่าว่าทำอะไรไม่ดี แต่ก็เหมือนกันเลิกไม่ได้เหมือนกันอะ เออ <laughs> ประมาณนั้นก็เลิกไม่ได้ เลิกทำผิดไม่ได้ อืม ก็นะ มันเป็นความที่งงงเทาๆแบบนี้แหละค่ะ ไพ่เดวิลนะ เออเขานะตอนนี้ค่ะ เขาคิดว่าเวลาคุยกับคุณเนี่ย มักจะมีปัญหาอะไรเหมือนกันนะ เออ ปัญหาที่มันคาราคาซัง หรือบางทีเราหยิบยกปัญหาเหล่านั้นมาพูดคุย ไม่จบไม่สิ้น เขาก็เหนื่อยค่ะ เขาก็เหนื่อยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ กวางคิดว่าตัวเขาอะอยากรู้ความเป็นไปเป็นมากับตัวคุณอยู่นะคะ ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้นะ อยากรู้นะคะ มีไพ่เจ็ดดาบคือการแอบมอง แอบคิดถึง แอบส่องนะ เออ อยากรู้นะ อืม ขอดูหน่อยค่ะ เก้าถ้วยค่ะ คุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่นะคะ เลขเก้าคือเลขแห่งความสุขนะคะ เลขแห่งความพึงพอใจ lucky number นะคะ มันขึ้นมาเก้าถ้วยก็แสดงว่าตัวคุณนั้นยังคงเติมเต็มเขาอยู่นะคะ เอ่อ และเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา อืม ดังนั้นเราก็เลือกเติมเต็มในสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ อะไรที่ว่าดีเราก็รับเอาไว้ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ก็ทิ้งมันไป หรือว่าเราพยายามระมัดระวังในสิ่งสิ่งนั้นก็ได้นะคะ อืม มาขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ อืม หนึ่งเหรียญค่ะ อยากที่จะมาพูดคุย อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ สี่ไม้ค่ะ ความอบอุ่นค่ะ King of Wands ค่ะ อยากที่จะจัดการปัญหา อืม ก่อนหน้านี้ถ้าเขาเป็นคนที่แบบ หนีปัญหานะคะกวางคิดว่าณตอนนี้เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าแล้วล่ะ พร้อมที่จะพูดคุยแล้วล่ะ อืม นะ เอ่อ ถ้าคุณพร้อมก็โอเคเลย ก็ discuss กันเลยนะคะ ก็พูดคุยกันได้เลย อืม ความรู้สึกของเขานะคะกวางคิดว่ายังอยากที่จะมีคุณอยู่ อยากที่จะชัดเจนกับคุณ อยากที่จะมั่นคงกับคุณนะคะ ดังนั้นมันเป็นข่าวดีค่ะ เออ ข่าวดีสำหรับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนางอยู่เนาะ เออเขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้น จะพยายามทำให้คุณเห็นถึงความชัดเจน พยายามทำให้คุณเห็นถึงความอบอุ่นที่เขามี นะคะ นะ แล้วก็พยายามที่จะพิสูจน์ว่าคุณนั่นคือความสุขของเขานะคะ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ไพ่อ่ะมันเป็นในทิศทางที่ดีมากเลย แต่ถ้าเกิดใครที่เป็น เอฟ ซี กวางอยู่อ่ะ ดูกวางประจำอ่ะ กวางจะอ่านตรงๆนะ เออ ไพ่ออกมาเป็นยังไงก็อ่านอ่านแบบนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเรื่องดีเราก็เก็บเอาไว้เนาะ อ่ะ ขอดูข้อความหน่อยค่ะ เขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียวนะคะ เออ นะคะ อืม อย่าลืมนะ เราอ่ะอย่ามองแต่มุมของเราคนเดียวเนอะ เราก็ต้องมองในมุมของเขาด้วย เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆนะคะ นะ เอ่อ สิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นของ เขาแค่คนคนเดียวนะคะ แล้วก็มันมีบางอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยแตกต่างกันมากเกินไป มันทำให้ไปด้วยกันยาก นี่คือสิ่งที่เขาคิด ดังนั้นน่ะ เราจะต้องทำไงเอ่ย รีบปรับค่ะ รีบปรับ คนเรามาจากคนละพ่อคนละแม่ คนมาจากคนละถิ่นฐาน คนละจาก ขั้วโลกเลยอย่างเงี้ย มาเจอกันเนาะ มันต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแตกต่างแล้วไม่ปรับเลย ไม่จูนกันเลย มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะ มันก็ อืม มันเป็นคู่กันไม่ได้อะ ถ้าอย่างนั้นน่ะนะคะ เออ ถ้าอยู่ด้วยกัน มันต้องพยายามปรับกันนะคะ อืม อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ กวางจะทำทยอยทำให้ได้ครบ สิบสอง ราศี สี่ธาตุ แล้วก็ ทุกสถานะนะคะ อ่ะ วันนี้กวางขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย